สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ พวกเราทีม
Shippy พวกเรามาจากโรงเรียนสาธิตมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ค่ะ
ไก่กอและเป็นอาหารมลายูปักษ์ใต้ของไทย มีบ้านเกิดอยู่ที่จังหวัดปัตตานี โดยทำกินที่หมู่บ้านมามากกว่า 100 ปี พวกเราจึงเดินทางไปยังหมู่บ้านทุ่งพลา เราจึงอยากจะเผยแพร่ความอร่อยของซอสและไก่กอและให้กับชาวภาคอื่นได้ลิ้มลอง ดังนั้น What How for Whom ของเราก็คือ What ซอสไก่กอและสำเร็จรูป How เราจะนำพริกของชุมชนไทยพุทธมุสลิม ซึ่งอยู่ใกล้บริเวณกับบ้านทุ่งพลา ที่เป็นพริกชี้ฟ้าพืชเศรษฐกิจของชุมชนไทยมุสลิมที่สามารถสร้างรายได้ให้กับชาวบ้าน มาใช้ในการทำซอสไก่กอและ บวกกับการใส่แพ็กเกจแล้วก็ทำการพาสเจอร์ไรซ์ For whom ก็คือบ้านทุ่งพลา ตำบลทุ่งพลา อำเภอโคกโพธิ์ จังหวัดปัตตานี และชุมชนไทยพุทธมุสลิมค่ะ
วัตถุดิบหลักของซอสไก่กอและจะเป็นพริกชี้ฟ้าและกะทิเป็นหลัก โดยพริกจากชุมชนไทยมุสลิมจะมีรสเป็นเอกลักษณ์เนื่องจากปลูกเพียงพื้นที่ในหมู่บ้านเท่านั้น วิธีทำ 1. นำหัวหอม กระเทียม ลูกผักชีคั่ว ยี่หร่าคั่ว อบเชยป่น กะปิ และพริกชี้ฟ้าแห้ง พริกขี้หนูแห้งแกะเมล็ดออก นำไปแช่น้ำให้พอนิ่ม โขลกรวมกันให้ละเอียด 2. ตั้งกระทะให้ร้อน ใส่น้ำมันพืช นำเครื่องแกงที่โขลกไว้ลงไปผัดให้เหลืองหอม เติมหัวกะทิและผัดต่อให้แตกมัน 3. จากนั้นเติมกะทิเข้มข้นให้พอเดือด ปรุงรสด้วยน้ำมะขามเปียก น้ำตาลปี๊บ และน้ำปลา เคี่ยวสักครู่ ยกลงพักให้เย็น
ในส่วนของจุดเด่นสินค้านะคะ ตัวซอสมีรสชาติที่จัดจ้าน อร่อยและกลิ่นหอม เพราะว่าทำมาจากพริกของชุมชนไทยมุสลิม ทำให้มีรสชาติที่เอกลักษณ์ ลงตัว แล้วก็ทำกี่ครั้งก็ยังอร่อยเหมือนเดิมทุกครั้งอีกด้วย สามารถที่จะนำไปประกอบเป็นอาหารอื่นๆได้ ทำได้หลายเมนู เช่น หอยกอและ หรือว่าเนื้อกอและเป็นต้น ในเรื่องของจุดเด่นของธุรกิจนะคะ รสชาติของซอสไก่กอและมีขายเพียงแค่ภาคใต้ และยังไม่มีการทำในรูปแบบขนส่งสาธารณะ อีกทั้งตัวซอสนั้นยังทำยากและมีขั้นตอนที่ละเอียดยิบย่อยทำให้การขายเพียงแค่รูปแบบซอสตอบโจทย์ในเรื่องของรสชาติที่คงตัวและความสะดวกสบายในการทำ การเก็บอาหาร การประกอบอาหารที่ง่ายขึ้นค่ะ ปัญหาของผู้บริโภคนะคะ 1. คือมีอายุการเก็บที่สั้นและยังต้องเก็บในความเย็น ไม่สะดวกในการขนส่ง วางนอกตู้เย็นก็บูดแล้ว ไม่สามารถที่จะซื้อฝากญาติหรือว่าคนรู้จักในต่างจังหวัดได้ 2. วิธีทำที่ละเอียด ยากที่จะทำ วัตถุดิบก็ค่อนข้างเยอะ แล้วก็ต้องมีสูตรที่อร่อยถูกปากด้วย 3. หากินยาก มีแค่ภาคใต้ของประเทศไทย ส่วนในมุมมองของพ่อค้าแม่ค้านะคะ คือเรื่องการเดินทางและสภาพอากาศค่ะ หากวันนั้นฝนตกก็ไม่สามารถที่จะขายได้เลย อีกทั้งยังอยากที่จะสืบทอดไก่กอและต่อไปยังรุ่นสู่รุ่นด้วยค่ะ ต่อมาคือเรื่องของการแก้ปัญหา พวกเราขายในรูปแบบของซอสแทนที่จะขายไก่กอและค่ะ เพิ่มความสะดวกในการประกอบอาชีพ การขนส่ง รสชาติที่คงที่ สามารถที่จะซื้อฝากญาติพี่น้องได้ โดยมีการถนอมอาหารแบบพาสเจอร์ไรซ์ทำให้ระยะเวลาในการเก็บนานขึ้น ลูกค้าสามารถที่จะหากินหาซื้อได้ง่ายขึ้นไม่ต้องไปภาคใต้อย่างเดียวแล้วค่ะ
ทางด้านของกลุ่มลูกค้านะคะ นอกจากที่กลุ่มลูกค้าเนี่ยจะเป็นคนทั่วไปแล้ว ก็ยังมีกลุ่มลูกค้าที่เป็นพ่อค้าแม่ค้าที่ซื้อตัวซอสเนี่ยไปประกอบอาชีพสร้างรายได้ให้กับตัวเองแล้วก็ครอบครัวค่ะ โดยเมื่อนำไปประกอบอาชีพเนี่ยก็จำเป็นที่จะต้องซื้อในปริมาณที่มากขึ้น แล้วก็ซื้อสินค้าในระยะยาวค่ะ นั่นก็หมายความว่าเราเนี่ยมีฐานลูกค้าที่แน่นอน ในเรื่องของโอกาสแล้วก็การแข่งขันนะคะ เราเนี่ยมีโอกาสที่จะต่อยอดทางธุรกิจสูงค่ะ โดยกลุ่มผู้ซื้อส่วนใหญ่เนี่ยคือวัยทำงานถึงผู้สูงอายุ เพราะว่าไก่กอและเนี่ยเป็นอาหารที่รับประทานได้ทุกเพศทุกวัย เข้าถึงได้ง่าย แถมยังรสชาติดีอีกด้วย เป็นรสชาติที่คนไทยชื่นชอบค่ะ ผู้บริโภคส่วนใหญ่เนี่ยจึงให้คะแนนความชอบไก่กอและอยู่ในระดับชอบมากถึงชอบมากที่สุด โดยมีจำนวนผู้ที่ชอบถึง 52.9% อ้างอิงจากเว็บไทย Journal Online ค่ะ ส่วนเรื่องการพัฒนาสินค้าของเรานะคะ จากเดิมเนี่ยที่เราสามารถเก็บซอสไก่กอแลได้เพียงแค่วันต่อวัน แต่เราจะนำมาทำการพาสเจอไรส์หรือว่าการถนอมอาหารเนี่ยเพื่อที่จะสามารถเก็บซอสไก่กอแลของเราเนี่ยได้นานมากยิ่งขึ้นค่ะการใช้ความร้อนในอุณหภูมิระหว่าง 60 องศาเซลเซียสถึง 80 องศาเซลเซียส เพื่อที่จะฆ่าเชื้อแบคทีเรียในอาหารได้ วิธีการเนี่ยก็มีดังนี้ค่ะ 1. ทำความสะอาดบรรจุภัณฑ์ 2. นำบรรจุภัณฑ์ไปต้มในน้ำอุณหภูมิไม่ต่ำกว่า 85 องศา เพื่อที่จะฆ่าเชื้อเป็นเวลา 10 นาที 3. นำออกมาพักให้แห้ง 4. บรรจุซอสให้ต่ำกว่าปากขวดประมาณ 1 เซนติเมตรและปิดให้สนิทค่ะ 5. นำไปต้มในอุณหภูมิไม่ต่ำกว่า 90 องศาเป็นเวลา 10 นาที 6. นำบรรจุภัณฑ์ที่เพิ่งต้มมาน็อกในน้ำแข็งหรือว่าน้ำเย็นก็ได้ค่ะ และสุดท้ายนำมาเพิ่มคุณค่าด้วยการติดโลโก้ของหมู่บ้านและก็ลงในช่องทางออนไลน์ค่ะ สุดท้ายเรื่องการตลาดค่ะ อย่างที่เราทราบกันนะคะว่าการตลาดปัจจุบันเนี่ยมีความทันสมัยอย่างมาก จากเดิมที่ต้องเดินขายกันในชุมชน เราจะนำมาขายออนไลน์ เพื่อที่จะส่งซอสไปยังต่างจังหวัดแล้วก็ต่างอำเภอค่ะ โดยที่เริ่มจากกลุ่มลูกค้าเฉพาะกลุ่มทางแพลตฟอร์ม Facebook ที่มีกลุ่มปัตตานี Delivery ค่ะ และไปยังกลุ่มลูกค้าที่ใหญ่ขึ้นในภายหลังแพลตฟอร์ม Lazada Shopee แล้วก็ TikTok Shop ค่ะ
และนี่ก็คือไอเดียธุรกิจบ้านฉันของพวกเราค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ